สำนักงาน กสทช.นะครับมีหน้าที่ในการจัดสรรคลื่นความถี่นะครับแล้วก็การกำกับดูแลกิจการวิทยุโทรทัศน์โทรคมนาคมดาวเทียมวิทยุคมนาคมด้วยนะครับแล้วก็หน้าที่หลักของเราอีกอย่างหนึ่งก็คือคุ้มครองผู้บริโภคต่างๆนะครับให้เกิดในการใช้งาน ให้เป็นไปอย่างมีความเป็นธรรม NBTC Service Portal นะครับเป็นแพลตฟอร์ม End-to-End Service คือหมายความว่าให้ประชาชนเนี่ยเพียงแค่กรอกข้อมูลเข้ามาบนเว็บระบบของเราเนี่ยก็จะดึงข้อมูลขึ้นมาอัตโนมัติเลยทั้งจากภายในข้อมูลของสำนักงานเองหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องภายนอกนะครับที่เกี่ยวกับบริการ service นั้นๆนะครับหลังจากนั้นเนี่ยประชาชนก็รอคำตอบ นะครับแล้วก็มาชำระเงินทำได้ทุกที่ทุกเวลาที่ท่านปรารถนาจะทำแล้วก็ประชาชนได้เข้ามาใช้เนี่ย 93% นะครับขึ้นไป ว่าเยี่ยมดีมากครับซึ่งผมก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากครับจากการที่เรามีความตั้งใจนะครับที่จะเป็นหน่วยงานดิจิทัลนะครับตามนโยบายรัฐบาลเนี่ยเราเชิญคนมาคุยกับเราก่อนเรียกว่า user centric ก็คือเอาคนไปที่ตั้งก่อนหลังจากได้ความคิดของคนขึ้นมาเราถึงสร้างระบบขึ้นมาเพื่อปิด pain point ต่างๆที่มันจะทำให้ระบบไม่สมบูรณ์ก็ได้มีการ คิดวิธีการทำขึ้นมา 5 อย่างหรือเรียกว่า 5 เชื่อมนะครับ 1 คือเชื่อมบริการ 2 คือเชื่อมข้อมูล 3 คือเชื่อมกระบวนงาน 4 คือเชื่อมเอกสาร 5 คือเชื่อมคน ถ้า 5 step นี้สำเร็จนะครับมันจะทำให้เกิด Digital Ecosystem ขึ้นมาหรือที่เรียกว่าองค์กรที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูลนะครับซึ่งจะทำให้เกิด One NBTC ก็คือว่าองค์กรกสช.เป็นหนึ่งเดียวในการใช้ทุกอย่างนะครับนี่ก็คือสิ่งที่เราคาดหวังว่าจะเกิดขึ้นในอนาคตครับผมดีใจนะครับที่ปีนี้สำนักงานกสทช.สามารถได้มา2รางวัลนะครับก็คือ Digital Government Award กับ Data Governance นะครับซึ่งในอนาคตนะครับสำนักงานกสช.จะเดินตามเป้าหมายที่วางไว้เพื่อเป็นองค์กรดิจิทัลนะครับก็จะมีพัฒนาระบบต่างๆขึ้นมาเพิ่มเติมขึ้นไปอีกครับผม